เวลาที่เราจะซื้อแก้วมังกร ให้ดูตรงนี้นะคะทุกคน เลือกแก้วมังกรตามนี้ จะได้แก้วมังกรที่มีความหวาน ฉ่ำ น้ำเยอะ อร่อยทุกลูกเลย แก้วมังกรก็ไม่จืด รสชาติก็ไม่เปรี้ยวด้วยนะคะ วิธีการสังเกตนั้นก็ง่ายมากๆ จะต้องสังเกตจุดไหนบ้าง เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หิวก็มีวิธีการเลือกแก้วมังกร ให้ได้เนื้อที่มีความหวาน ฉ่ำ น้ำเยอะ มาฝากทุกคนค่ะ มีใครเคยเป็นบ้างไหมคะ เวลาที่เราไปตลาดซื้อแก้วมังกร ก็ไม่รู้จะเลือกลูกไหนดี เลือกก็ไม่ถูก แถมดูก็ไม่เป็นด้วย ดูแต่แค่ความสวย ลูกไหนสวยก็ซื้อลูกนั้นเลย พอกลับมาถึงบ้าน แก้วมังกรกลับมีรสชาติที่เปรี้ยว และก็ไม่ค่อยหวาน เพราะตอนที่เราซื้อเรามัวแต่ดูความสวย จนลืมสังเกตจุดเหล่านี้ เรามาดูจุดแรกกันเลยค่ะ จุดแรกที่ต้องสังเกตนั้นก็คือ สีของแก้วมังกรค่ะ เปลือกของแก้วมังกรยิ่งแดง กลีบยิ่งสีเขียว ก็แปลว่าแก้วมังกรลูกนั้นมีความสด รสชาติก็จะหวานฉ่ำ ในทางกลับกัน ถ้าแก้วมังกรลูกไหนที่เปลือกไม่ค่อยแดง ก็แปลว่าลูกนั้นยังไม่ค่อยสุกค่ะ รสชาติก็จะออกจืดๆ เปรี้ยวๆ ไม่ค่อยหวาน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราซื้อให้ดูเปลือกแดงๆ และกลีบเขียวๆนะคะ จุดที่2ที่ต้องสังเกตนั้นก็คือ ระยะห่างบนเปลือกแก้วมังกรค่ะ แก้วมังกรลูกไหนที่มีพื้นที่บนเปลือกเยอะ และกลีบแต่ละกลีบบนเปลือกห่างกันแบบนี้ ยิ่งระยะห่างกลีบมากเท่าไหร่ ก็แปลว่าแก้วมังกรลูกนั้นยิ่งมีความหวาน มีความฉ่ำค่ะ แต่ถ้าเกิดแก้วมังกรลูกไหนที่ระยะห่างบนเปลือก ไม่กว้าง อย่างเช่นลูกนี้นะคะ ระยะห่างแต่ละกลีบค่อนข้างใกล้กันเลย ก็แปลว่ารสชาติจะไม่ค่อยหวานค่ะ และก็จะอมเปรี้ยวนิดๆ แต่ถ้าเกิดใครที่ชอบแก้วมังกรแบบหวานฉ่ำๆ ให้เลือกกลีบที่อยู่ห่างๆกันแบบที่วางบนโต๊ะนะคะ และถ้าแก้วมังกรลูกไหนมีเปลือกออกเขียวอ่อนๆ แบบในรูปเกินครึ่งลูก ก็แปลว่าลูกนั้นจะมีรสชาติเปรี้ยวเช่นเดียวกันค่ะ จะไม่ค่อยหวาน จะออกเป็นแนวเปรี้ยวๆจืดๆค่ะ เวลาเลือกก็เลือกให้แดงฉ่ำๆทั้งลูกนะคะทุกคน ต่อไปจุดที่3 ให้ดูที่กลีบของแก้วมังกรค่ะ แก้วมังกรลูกไหนที่มีกลีบสีเขียวอยู่มากกว่า แปลว่าลูกนั้นยังไม่สุกนะคะ รสชาติก็ออกเปรี้ยวๆ แต่ถ้าลูกไหนกลีบมีสีชมพู ไล่ลงไปที่ปลายกลีบแบบนี้ แสดงว่าแก้วมังกรลูกนี้จะมีรสชาติที่หวานฉ่ำ และก็สุกแล้วค่ะ เวลาซื้อก็ให้ดูที่กลีบนะคะ เลือกที่กลีบบางๆ ไม่หนา และกลีบมีสีแดงไล่จากผิวไปปลายกลีบแบบนี้ค่ะ จะสุกและหวานอร่อยแน่นอน ต่อไปจุดที่ 4 ที่ต้องสังเกตนั่นก็คือ ให้ดูตรงส่วนปลายของแก้วมังกรตรงนี้ค่ะ ส่วนปลายของแก้วมังกรตรงนี้ถ้ายังเป็นสีเขียวก็แสดงว่ายังมีความสดอยู่ แต่ถ้าลูกไหนที่ออกเป็นสีน้ำตาลหรือว่าเป็นสีดำบริเวณรอบๆนิ่ม ก็แสดงว่าแก้วมังกรลูกนั้นไม่สดแล้วและถูกเก็บมานานแล้วค่ะ อย่างเช่นฝั่งลูกซ้ายมือนะคะ ลองดูนะคะ ในรูปจะไม่มีรอยย่นเลย แต่ส่วนลูกขวามือจะมีรอยย่นอยู่ เดี๋ยวเจ๊หิวจะหยิบขึ้นมาให้ดูทีละลูกนะคะ เห็นไหมคะว่าลูกนี้ไม่มีรอยย่นใต้ตูดเลยค่ะ เปลือกของแก้วมังกรก็ยังตึงอยู่นะคะทุกคน ส่วนลูกขวามือ จะมีรอยย่นหลายจุดเลยค่ะ เมื่อลองนำนิ้วกดดูแล้วก็จะรู้สึกนิ่มๆนะคะ ก็แปลว่าลูกนี้ถูกเก็บมานานแล้วค่ะ จะไม่ค่อยสดแล้ว แล้วก็จะมีสีน้ำตาลดำๆอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูค่ะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะว่าจะมีจุดน้ำตาลน้ำตาล แล้วก็เริ่มดำๆแล้วด้วย ถ้าปล่อยทิ้งไว้ 2-3 วันก็จะน้ำตาลเข้มกว่านี้ แล้วก็จะมีสีดำเข้มกว่านี้ค่ะ แล้วก็บริเวณรอบๆ ก็จะเริ่มนิ่มเยอะขึ้นกว่าเดิมค่ะ เวลาเลือกอย่าลืมดูจุดนี้นะคะ ต่อไปจุดที่ 5 ที่ต้องสังเกตนั่นก็คือน้ำหนักของแก้วมังกร แก้วมังกรลูกไหนที่เมื่อหยิบขึ้นมาแล้ว รู้สึกหนักๆ ไม่เบา ก็แสดงว่าลูกนั้นมีน้ำเยอะ เนื้อเยอะ และก็มีความสดค่ะ แต่ถ้าเกิดลูกไหนที่หยิบขึ้นมาแล้วรู้สึกเบาๆ ไม่หนัก ก็แสดงว่าลูกนั้นถูกเก็บมานานแล้ว ความสดก็จะลดลง เนื้อก็จะออกแห้งๆ ไม่ฉ่ำน้ำค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลือกให้เลือกลูกหนักๆนะคะทุกคน จะหวานฉ่ำแล้วก็มีน้ำเยอะค่ะ เหมือนลูกฝั่งขวานะคะ จะรู้สึกหนักๆกว่าลูกฝั่งซ้ายค่ะ ฝั่งซ้ายจะรู้สึกเบากว่า ส่วนฝั่งขวาจะรู้สึกว่าหนักๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองหั่นดูนะคะว่าเนื้อด้านในจะฉ่ำน้ำเหมือนที่บอกจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันค่ะ ระหว่างที่หั่นนี้เจ๊หิวก็ทวนให้อีกหนึ่งรอบนะคะว่าในการเลือกแก้วมังกรให้สังเกตจุดทั้ง 5 จุดตามนี้ค่ะ จุดแรกนั่นก็คือสีของแก้วมังกรให้เลือกสีแดงฉ่ำๆนะคะ แล้วก็จุดที่ 2 คือกลีบของแก้วมังกร ให้เลือกกลีบของแก้วมังกรที่มีสีชมพูปนอยู่ในกลีบด้วยค่ะ จุดที่ 3 ให้ดูระยะห่างของแก้วมังกร ระยะห่างยิ่งมาก ความหวานยิ่งเยอะค่ะ จุดที่ 4 ให้ดูตรงปลายด้านล่างของแก้วมังกรนะคะ อย่าให้มีสีน้ำตาลหรือว่าสีดำ และบริเวณรอบๆใต้ล่างก็จะต้องไม่นิ่มด้วยค่ะ ส่วนจุดที่ 5 นั่นก็คือน้ำหนักของแก้วมังกร ยิ่งหนัก ยิ่งน้ำเยอะ ยิ่งหวานฉ่ำค่ะ เห็นไหมคะทุกคน ตอนที่เราตักเนื้อแก้วมังกรขึ้นมาแล้ว จะมีน้ำอยู่ใต้ล่างด้วยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆบอกแล้วว่าวิธีนี้หวานฉ่ำแน่นอนแล้วก็น้ำเยอะค่ะ Jayhiwขอชิมน้ำแก้วมังกรก่อนนะคะ หวานเจี๊ยบเลยค่ะทุกคน ยิ่งถ้าแช่ตู้เย็นนะคะ กินตอนเย็นๆ หวานสดชื่นเลยค่ะ ไม่มีความเปรี้ยวแม้แต่นิดเดียวเลยค่ะ และหากใครคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรัก ได้รู้วิธีการเลือกซื้อแก้วมังกรแบบอร่อยๆ หวานฉ่ำ น้ำเยอะ มากินที่บ้านกันด้วยนะคะ เดี๋ยว Jayhiwจะพาไปดูวิธีการหั่นแก้วมังกรอีกวิธีหนึ่งที่ Jayhiwทำเป็นประจำ แล้วก็หั่นง่ายกินง่ายค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆดันเปลือกข้างหลังขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ค่อยๆดันเบาๆนะคะ เนื้อก็จะค่อยๆหลุดออกมาค่ะ จากนั้นก็นำช้อนมาตักกินได้เลย วิธีนี้ก็ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้จานด้วยค่ะ เราสามารถใช้เปลือกของแก้วมังกรเป็นจานรองได้เลย ตักกินทีละคำแบบนี้ง่ายดีค่ะ หวานฉ่ำมากค่ะทุกคน กินแล้วสดชื่นเลยค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยนะคะ และรอบหน้า Jayhiwจะมีสิ่งดีๆอะไรมาฝากทุกคนอีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปกินแก้วมังกรต่อแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย